แล้วคำพูดที่ว่ากรรมไปตกที่ลูกเนี่ย
ก็เป็นความเข้าใจผิด เพราะกรรมไม่ได้ตกที่ใคร แต่ก็เพราะว่าพ่อแม่เป็นแบบนี้จึงได้ดวงจิตดวงนี้มาเป็นลูกไงฮะ ก็เลยบอกว่ากรรมไปตกที่ลูกแต่ไม่ใช่
เหรอคะ บางทีเราเห็นพ่อแม่ก็ไม่ เหมือนกับว่ามันเจ็บปวดมากกว่านะที่เวลาเห็นลูกจะต้องเจอวิบากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันกลายเป็นมันก็เป็นความทุกข์
ก็และจิตของเราไปผูกกับเขาทำไม ใช่ไหมฮะ เมื่อจิตของเราไปผูกกับเขาเพราะความรัก
อือฮึ
ความรักคืออะไร ความรักคือกิเลสที่แยบยลที่สุดที่พญามารส่งมา
ค่ะ
ความรักประกอบด้วยโลภโกรธหลงครบ 100%
อยากเป็นเจ้าของ
เพราะฉะนั้นเมื่อโลภโกรธหลงครบ 100% ก็จึงเป็นกิเลสที่น่ากลัวที่สุด แต่ว่าคนไม่เข้าใจคิดว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่จริงๆแล้วถ้ามองแบบให้ละเอียดจริงๆ เราจะรู้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเรารักมากที่สุด
ค่ะ
นั่นแหละครับ คือโลภโกรธหลงหนักที่สุด เพราะฉะนั้นจิตเราจึงไปผูกกับเขา เมื่อผูกกับเขามากก็ทุกข์มาก
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าจิตเราเข้าใจเราไม่ผูกกับเขา เขาก็คือเขาเราก็คือเรา แต่เราทำหน้าที่ของเรา เขาทำหน้าที่ของเขา
อือฮึ
เราเป็นสามีมีหน้าที่เป็นสามีเป็นพ่อของลูก เราเป็นภรรยาก็เป็นภรรยาที่ดีเป็นแม่ของลูก
ไม่ใช่เป็นหญิงแถวหน้าสามีเหรอคะ
ถูกต้อง <laughs> ก็ต้องว่ากันไป <laughs> แล้วแต่ข้อตกลง
ไม่ แต่ถ้าจะให้สมบูรณ์เนี่ยคืออย่าไปอยู่หน้าให้แค่พอดีพอดี
ก็คือจริงๆแล้วคนทุกคนเกิดมาเสมอกันหมด
ค่ะ อือฮึ
แต่อยู่ที่ว่าใครจะเข้าใจสิ่งเหล่านั้นหรือไม่
รักมากเป็นเจ้าของสามีกลัวสามีไม่ก้าวหน้าเดินนำหน้าสามีแหวกทางให้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
อันนั้นก็ถือเป็นกรรมอีกแบบหนึ่ง
ก็เป็นอัตตาตัวตนใช่ครับ
เป็นกรรมอีกแบบหนึ่ง
ครับ
รักลูกมากปกป้องทุกอย่างจนลูกอ่อนแอปวกเปียก
ถูกต้อง
นั่นก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
ต้องแยกให้ถูก
ต้องแยกให้ถูก ครับ
กรรมใครก็กรรมคนนั้น
ถูกต้อง
ต้องวางให้พอดีไม่งั้นเราก็จะไปมีความสุขบนความทุกข์ของ
ถูกต้อง
ลูกและสามี
ถูกต้อง
หรือไม่ก็มีความทุกข์บนความทุกข์ของเขาอีกต่างหากหรือไม่ก็ไม่เคยมีความสุขเลยเพราะไม่เคยพอสักที
ใช่ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
กับความสุขของสามีและลูก
ใช่
อ๋อ
ในทางโลกก็เห็นชัดเจนนะบอกว่าบางทีเราบอกว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา
ค่ะ
แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่เราให้เขาอ่ะ เคยถามเขาหรือเปล่าว่านั่นคือดีที่สุดของเขาหรือเปล่า
ค่ะอาจจะเกินไป
เขาอาจจะบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเขาก็ได้
ค่ะ
แต่เราบอกว่าดีที่สุด เพราะนั้นเราบังคับใครไม่ได้ เพราะทุกอย่างบังคับไม่ได้จึงเกิดทุกข์
ค่ะ
ไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิดก็เป็นทุกข์
ค่ะ
แล้วเปลี่ยนใหม่เลิกจากการบังคับมาเป็นความเข้าใจ แล้วก็คุยกันว่าสิ่งที่แต่ละคนต้องการคืออะไร แค่นี้ครอบครัวก็อยู่มีความสุขได้ ครับ
ครอบครัวที่ปฏิบัติธรรมจะเจริญก้าวหน้าทางธุรกิจไหมคะ
ต้องเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม อย่างนั้นเลยไม่ใช่แค่ธุรกิจอย่างเดียว คือ ผมว่ามันคุณแม่สิริพูดเสมอว่าลูกพระพุทธเจ้าไม่มีวันอดตาย จะเป็นอย่างนั้น
ลูกพระพุทธเจ้าไม่มีวันอดตายเมื่อมีความเจริญทางธรรม
ไม่มีวันอดตาย ครับ
ทางโลกก็ย่อมจะมา
ใช่มันก็จะมาเองจะมีวิถีทางของมัน
ถ้าไม่เจริญทางธรรมเนี่ยจะเจริญทางโลกไหมคะ
ก็เป็นไปได้คือเพราะว่าบุญเก่าเขาทำมาดี สร้างทานบารมีมามากก็อาจจะเจริญทางโลกได้อาจจะร่ำรวยมากได้แต่มันชีวิตมันไม่ได้แค่ร่ำรวย มันมีเงิน
มันต้องมีสุขด้วยนะ
มีความสุข
ค่ะ
มีบริวาร
ค่ะ
มีคนรักมีคน อะไรอะฮะมันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดซึ่งแต่ละอานิสงส์ของการสร้างบุญ ก็จะมาในมุมที่ต่างกันทั้งสิ้น คนบางคนอาจจะรวยมากแต่อาจจะไม่เคยมีบริวารเลยแต่ตัวเองรวยอยู่คนเดียว
โอ้ใช่นั่งซักผ้าเองล้างรถเอง
ก็มีเหมือนกัน ใช่ ใช่แต่รวยมากเลยมีเงินมาก
<laughs> มีเงินมา เพราะอะไรเพราะให้ใครทำก็ไม่มีความสุข
ใช่
ไม่เคยพอใจที่คนอื่นทำให้
และตัวเองก็ขาดความเมตตากับผู้อื่นด้วย อย่างเงี้ยชัดเจนเอาแค่ในชาตินี้ก็พอถ้าคนที่เป็นแบบนี้มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยให้อะไรใคร
ค่ะ ค่ะ อ
ก็คือรวยมากืก็จริงแต่งก
ม
ไม่มีเมตตาไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถึงผู้อื่น
อ๋อ อ๋อ
เพราะทำอะไรคิดแต่จะเอาแต่ตัวเองคนเดียวจะบอกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้
พวกนี้ก็จะเจริญทางโลกนะ
เจริญทางโลกเรื่องทรัพย์อย่างเดียว
เรื่องทรัพย์
แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องอื่น
ไม่มีบริวารไม่มีความสุข
ไม่มีบริวารไม่มีเพื่อน
ค่ะ
บางคนรวยมากไม่มีเพื่อน ไม่มีคนรัก
อ่าฮะเพื่อนกินหายาก
ไม่มีลูกน้อง เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหาไม่ได้เลย
เอาบางคนเพื่อนกินก็หายากนะ
ถูกต้องจริงๆจริงๆขนาดจะชวนไปกินข้าวยังไม่มีใครอยากไปกินด้วยเลยมีเหมือนกันนะคนแบบนี้
เพื่อนกินก็ยังหายากเลย
บอกเฮ้ยเลี้ยงนะเนี่ยเลี้ยงก็ไม่ไป
พอรำคาญอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มีจริงๆมีจริงๆครับ
มีเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้าหากว่าเราเจริญทางโลกปฏิบัติธรรม
ครับ
เจริญทางโลกเจริญทางธรรมกับเจริญทางโลกน่าจะควบคู่กัน
จริงๆมันไปด้วยกันได้อยู่แล้วครับมันไม่ได้มีอะไรสวนกระแสกันเลย คนหลายคนชอบบอกว่าถ้าไปทางธรรมแล้วจะมาทำไมทางโลก
ค่ะ
หลายคนบอกว่าเอาเข้าทางธรรมแล้วมาดูทีวีทำไมดูหนังก็ไม่ได้ มาเอาถ้าเข้าทางธรรมแล้วดูหนังไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ balance กันระหว่างโลกและธรรม แต่ถ้าเกิดคุณจะไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยจุดสูงสุดเมื่อคุณเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย
ค่ะ
จุดนั้นเนี่ยคุณก็ไม่เลือกที่จะดูเองอยู่แล้ว
เล่นตลกก็ไม่ขำแล้ว
ใช่แต่ถามว่ามันจะมีสักกี่คนที่บอกว่าณวันนี้
อ่า
ไม่ดูหนังไม่ฟังเพลงกินเจอย่างเดียวแล้วจะนิพพาน แต่จริงๆนั้นในใจทุกข์
แต่พอให้นิพพานวันนี้ก็ไม่เอานะ
ก็ไม่เอาอีก แค่นั้นมันก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าจิตจะไปถึงระดับไหน แต่หลายๆคนไม่เข้าใจ
ค่ะ
ก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำบอกว่าเนี่ยกินเจไม่ดูหนังไม่ฟังเพลงไม่เปิดทีวีนู่นนี่อยู่ในโลกส่วนตัวคนเดียวแล้วบอกว่านั่นคือความสุขที่สุดของชีวิตนี่ก็คือตึงเกินไป
ค่ะ เขาไม่ยุ่งกับใคร
ใช่ก็ตึงเกินไปแต่ว่าในใจนี่นินทาทุกคน
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นอย่างนั้นจริง
แล้วมันก็จะกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้คนที่ก็ไม่ค่อยจะปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเอาไปนินทาอีกต่างหาก
ๆถูกต้อง
ว่าเนี่ยมันกลายเป็นรูปแบบของคนที่ยึดธรรมะซึ่งก็ไม่ใช่รูปแบบที่ถูกต้อง
ใช่ ก็ไม่ใช่รูปแบบที่ถูกต้องอันนั้นก็ตึงเกินไป
ค่ะ
คือธรรมะเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนมีความหลงในธรรมอีกนะฮะ
ค่ะ
คิดว่าตัวเองมีธรรมะแล้วมันยังหลงเข้าไปในธรรมะได้อีกหลงว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันดีแล้วอะฮะ
หมายความว่าไง เห็นคนอื่นต่ำต้อยกว่าตัวเองหมด
ใช่
ฉันคือเครื่องหมายถูก
ถูกต้องแล้วก็กลายเป็นบางทีก็บอกว่าฉันบรรลุธรรมแล้วคนอื่นยังไม่บรรลุนี่หลงในธรรม หลงไปกลายเป็นตัวเองคิดว่าเหนือชาวบ้านเขา
อืม อืมถ้าเข้าคอร์ส10
แต่
ครั้งนี่แล้วคิดว่าตัวเองเหนือคนอื่นนี่ถูกไหมคะ
ไม่ถูกครับคนบางคนเข้า100 ครั้งยังสู้คนไม่เข้าเลยไม่ได้เลย
อ่ะเขาคิดว่าเข้าทุกครั้งเขาได้บุญกลับมาใส่กระเป๋าทุกครั้งนะคะ
บุญอยู่ส่วนบุญแต่ปัญญาที่จะคิดได้มันคนละเรื่องกัน เพราะว่าบุญมันมี3ประการไงบุญมี3อย่างคือทานศีลภาวนา
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
เข้าไปเนี่ยคุณได้อยู่แล้วล่ะเรื่องของศีลเนี่ยคุณเข้าไปได้ล่ะ
คิดดี อืม
แต่ปัญญาคุณได้หรือยังยังไม่รู้ ทานทำหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยบางที
อ่าใช่ค่ะ
เพราะนั้นไอ้ตัวหัวใจหลักคือปัญญา
ปัญญาไม่เกิด
ใช่ปัญญายังไม่เกิด คนบางคนไม่เข้าวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้มาปฏิบัติเลยแต่พื้นฐานเขามาดีปัญญาเขามีอยู่แล้วเพียงแต่เขายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะมีบุญได้ต่อยอด
อ๋อใช่ค่ะใช่
แต่คนบางคนโอ้โหเป็นร้อยๆครั้งปฏิบัติธรรมทุกสำนักเลยไปหมดทุกทั่วไปหมดเลยแต่ยังไม่เข้าใจเลย <laughs> ถูกต้อง
ไปนี่จนวิจารณ์ทุกสำนักได้เลยนะความต่างตั้งแต่ห้องนอนถึงห้องน้ำ
ถูกต้องเพราะนั้นมันจะไปเข้าใจอะไร
ค่ะ ไม่มีประโยชน์
ประโยชน์คือได้อาจจะได้แค่ความเพียรความอดทนที่คุณไปนั่งอยู่ตรงนั้นได้
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้ปัญญา งั้นตัวปัญญาสำคัญที่สุดในหลักของพุทธ
สิ่งที่ต้องการจะให้คนเข้าใจมากที่สุดในปัจจุบันคืออะไรทุกวันนี้คนนิยมไปปฏิบัติธรรมนะคะ
ครับ
ปฏิบัติธรรมคืออะไร
นี่แหละ
คือการลางาน3 วัน 5 วัน 7 วัน
ไปอยู่ที่ที่มันไม่ใช่ที่ทำงานและไม่ใช่บ้านตัวเอง
แล้วเลือกเอาด้วยว่าจะอยู่วัดหรือจะอยู่รีสอร์ท
ถูกต้อง ถ้างั้นก็วิธีการมันก็รูปแบบก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ความคิดที่คนที่จะไปมันก็แตกต่างกันไป แต่สุดท้ายเมื่อเข้าไปแล้วคนที่แบบมันคลิกขึ้นมาคือมีปัญญาเห็นธรรมจริงๆมันมีสักกี่คน
ค่ะ อือฮึ
เพราะงั้นมีอาศัยปริมาณไม่ได้ต้องอาศัยคุณภาพ
อาศัยคุณภาพ
งั้นนี่คือเหตุที่ทำไมหลักสูตรคุณแม่สิริถึงได้มีผู้ที่ออกมาแล้วรู้สึกว่าเข้าใจในธรรมมาก
เปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนชีวิตได้จริงเพราะมันต้องมีเวลาบ่มของมัน8วัน ระยะเวลาในการบ่มให้มันสุกให้จิตมันสุกและอิ่ม
ถ้าคอร์สย่อยที่ย่อยลงมาต่ำกว่า7 วัน 8 7 คืน
ครับ
8 วันมีไหมคะ
เรามีคอร์สตั้งแต่ครึ่งวันนะครับ จนกระทั่งถึง8วัน 7คืนแน่นอน3วันก็เปลี่ยนไม่ได้
แต่ก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ ค่ะ
คือเปลี่ยนได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะเปลี่ยนได้แค่ไหน
วูบวาบ
ใช่แต่ถ้า8วัน7คืนนี่มันอิ่มแบบมันอิ่มออกมาแบบเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องทำในชีวิตแล้วมันจะคอยเตือนตัวเองแล้วว่าต้องอย่าประมาทในการดำรงชีวิต
อือฮึ
แต่ถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเข้าใจคือเหมือนกับผลไม้อะฮะมัน
ค่ะ
ไม่อิ่มอะมันยังไม่สุกมันก็กินแล้วก็ยังไม่อร่อย
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนชีวิตเนี่ยถ้ามันไม่ได้ช่วงเวลาที่เหมาะสมจริงๆความเข้าใจที่ทำให้เกิดปัญญามีสติจนเกิดปัญญาพัฒนาชีวิตมันก็จะไม่เกิดขึ้น
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับนี่คือเหตุที่ทำไมต้อง8วัน7คืน
ค่ะคุณนพเก้าอยากจะพูดถึงเทรนด์นี้ว่าอยากให้พัฒนาไปแบบไหนคะที่ลึกซึ้งขึ้นนะคะ
ก็อยากให้จุดเริ่มต้นก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยๆต้องคิดว่าเราไปตรงนั้นเพื่อหาคำตอบอะไรบางอย่างในชีวิต แต่ไม่ใช่ว่าไปตรงนั้นเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต
อยากให้ไปเพื่อไปหา
อยากให้ไปเพื่อพัฒนาหร
ไปรู้อะไรใหม่ๆที่ดีบ้างค่ะ
ือเรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิต
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ไปเพื่อจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิต คนหลายๆคนเลือกไปปฏิบัติธรรมที่เพื่อคิดว่าเมื่อไปแล้วจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิต
เปลี่ยนความคิดมั้ง เพราะถ้าเปลี่ยนความคิดแล้วอะไร
บางคนไม่ได้คิดอย่างนั้นบางคนไม่ได้คิดอย่างนั้น
หรือคิดว่าไปสร้างบุญและบุญจะบันดาล
ถูกต้องบางคนแบบว่าผิดหวังในชีวิตไปปฏิบัติธรรมออกมาสงสัยประสบความสำเร็จหมดไอ้ที่โดนโกงโดนหักหลังหายหมด ได้กลับมาคืนหมดทุกอย่าง
หมอ หมอดูชอบแนะนำค่ะ
ถูกต้องก็คิดอย่างนั้นไงฮะ
ก็ไม่ดีเหรอคะ
ก็ไปด้วยกิเลสแล้ว
อ๋อถูกต้อง
ไปด้วยความต้องการอยาก
ค่ะ
เมื่อคำว่าอยากเกิดขึ้นก็จะขาดปัญญาบรรลุธรรมแน่นอน เพราะทุกครั้งที่ทำก็จะทำเพื่อความอยาก
อือฮึ
หลักของการปฏิบัติธรรมที่ดีคือต้องปฏิบัติโดยไร้ซึ่งกิเลส
ถ้าสมมุติว่าไปเข้าคอร์สของคุณแม่
ครับ
7 คืน 8 วันเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนคนที่ไปจากความที่ไม่ได้มีจุดประสงค์เพียงแค่แก้บนหรือว่าต้องการตวงบุญเพื่อไปไถ่บาปเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมคะ
ครับ อย่างน้อยเปลี่ยนตัวเองไป 50% ในด้านความคิด
ค่ะ
ครับแต่ว่าจะเปลี่ยนแบบขนาดเก็ตธรรมะได้ 100% ไหม ก็ต้องบอกว่าเป็นอยู่กับบางคน เพราะธรรมะเป็นเรื่องของบุญบารมี ที่จะเข้าใจเพราะมันไม่ได้มาแค่ชาตินี้ มันสะสมมาหลายภพหลายชาติกว่าที่จะได้มีโอกาสมา
ค่ะ
เข้าใจถึงธรรมจริงๆ